านไป
สวัสดีครับเพื่อนๆพอตกเย็นเราก็เตรียมตัว
ทีมเดิม คนขับ ผู้โดยสาร
กับทีมงาน
คนเดิม
เพื่อจะไป
ไอเมย์มันจะปั้นเมย์ให้ดังเลยเนี่ย
ให้กำลังใจบุตรหลาน
มันจะได้ขายของได้เยอะ
ที่แคมป์หันคา เข้าค่ายลูกเสือ นี่ก็เดินทางมาถึงตอนมืดแล้ว มาถึงก็เจอเด็กๆกำลังรวมพลกัน แล้วก็ กำลังจะเดินทางจะเดินเข้าไอ้โดม
ๆครับ เดี๋ยว
เพื่อร่วมกิจกรรม
เขาบอกเขายังไม่ปล่อยเขาต้องรอให้กองไฟเลิกก่อนถึงจะมาพาผู้ปกครองได้เมื่อกี้เขาบอก
รอบกองไฟ ไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้เขาจะให้ไปรวมพลก่อน
ไปแสดงไอ้เนี้ย
แสดงเสร็จแล้วเขาจะให้มาหาผู้ปกครองได้เขาอย่างเงี้ย
รอบกองไฟ เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยเพราะคิดว่ามีก็ มันน่ามีจริง ไม่กลางวันหนูคิดว่ามันไม่มีรถมาขายนางเนิร์ดนางเนิร์ดไม่รู้นางเนิร์ดหรือนางเนิร์ด
น่ามี วัดท่าสู้ๆวัดท่าสู้ๆวัดท่าสู้ๆ
นี่ใครมั่งมีลูกฉันอยู่นี่
เออสุดท้าย
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีจ้า โอ้ย
อยากกลับบ้านนอนนี่ก่อนลูกหนึ่งคืนหนึ่งคืน
เออ
มาทีหลังถ้าอยากรู้อะไรก็เชิญที่กองลาน อีเดียงสาใจปากในเป็นละ ย่อมาได้รู้เพียงไว้ทัน จบจบแล้วจะบวชจะบวชก็ตามใจ ถ้าคนนี้
ทำสัญญาณกันอันนี้คือหยุดนะตบมือปั๊บพอผมยกปั๊บหยุดทันทีเลยแต่ถ้าผมทำเงี้ย
อาจารย์ครับขออนุญาตครับ ชุดการแสดงนะลูก อุปกรณ์การแสดงเอาไว้ข้างหลังก่อนลูก เดี๋ยวเหยียบพังลูกเวลาแสดงค่อยเอามา เนาะ ทุกชุดเลยครับ
ชุดการแสดงครับทุกชุดเลยครับเมื่อกี้ลืมไป ขึ้น เอาแป้งใส่มือเทแป้งใส่มือนิดหน่อยเอาแป้งใส่มือนิดหน่อยแค่นั้นยังไม่พอใส่อีกนิดใส่อีกนิดอีกนิดอีกนิดเสร็จแล้วก็พอหันหน้าไปหาเพื่อนหันหน้าไปหาเพื่อนทางขวาทางขวา3 ก้าวทางขวา3 ก้าว 1 2 3หน้าใครหน้าใครเอาอย่างนี้ ปาดหน้าตัวเองเลย เร็ว แป้งเดินโอยขยี้ไปทางหน้าทางบางลูก โดยจะยิ้วไปทางหน้าทางลูกเห็น ส่งมาแต่ไปเดินเธอรักสวยเหลือเกิน อยากได้ชีวิต แม่เจ้าว่าฝีมือจริงก็โปรดได้ ยืนขึ้น เทแป้งใส่ฝ่ามือ เสร็จแล้วเอาแป้งหอมหน่อย ปะหน้ามือสักพักนิด ปะหน้ามือ
ประเทศใด ใน ยากจน เจ้า เอ๋ย บา
โทษ โทษ ลงไป ลงไป ยิ้มแป้ง ยิ้มแป้ง ยิ้มแป้ง
รับชมรับฟังได้เลยค่ะ มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง มีฐานะยากจน มีบ้านเก่าๆกับแม่หาบ
โอ้ จะเจอผู้ได้แล้ว
แต่เห็นว่าที่พวกเราดี ก็ไม่ใช่ตัว เอาไข่ลงไป
มาแล้วมาแล้ว
นายศรีลำพูน ฉันเอาไข่มาไข่ค่ะ